บอกกันอย่างนี้ค่ะ มีการซ้อมงานในวงในคอนเสิร์ตนี่โอ้โหเรียกได้ว่าซ้อมหนักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ตครบรอบ 30 ปีแกรมมี่เองนะคะ ที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้แล้วค่ะ
โอ้อยากดูอยากซื้อบัตรให้คุณแม่ คุณแม่ดิฉันเนี่ยอายุเท่า <laughs> พูดได้ไหมกับป๋าแล้วดูหน้าป๋าสิป๋าหน้าใสแบบอ่ะบอกว่า 38 40 ก็เชื่อ 45 ก็เชื่อดูสิ
เฮ้ย
ดูแลตัวเองดีมาก
แต่ถ้าบอกว่า 35 ฉันก็เชื่อนะ
เชื่อเห็นไหมคือ
เนี่ยดูสิ
ป๋าผิวดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือป๋าเนี่ยเขาป๋าเบิร์ดเนี่ยออกกำลังกายอยู่ตลอดแล้วเขาทานอาหารนะเคยสัมภาษณ์เคยทราบมาเขาจะแบบเหมือนดูแลสูตรอาหารทานผักทานกุ้งทานอะไรที่แบบคือดูแบบจำกัดดูแลในเรื่องของการกินดีมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนเขาต้องเตรียมพร้อมเดี๋ยวอาจมีเต้นมีโชว์
ค่ะ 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 ใช่ที่สำคัญเป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลาเจอข่าวที่แบบว่าเป็นข่าวเสียหาย
เนาะ ค่ะ
ป๊าก็ยิ้มใส่จ้าเจอข่าวดีๆก็หัวเราะใส่เป็นคนที่อารมณ์ดีจริงๆนี่แหละเขาบอกเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เขาได้ดูแบบหนุ่มตลอดกาล
ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนเลยนะคะสำหรับพี่เบิร์ดหรือว่าป๋าเบิร์ดของเราค่ะและแน่นอนนะคะเรื่องของงานคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนแต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเนี่ยเกิดการเปรียบเทียบค่ะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะมีละครรีเมคไง
อ๋อ
วันนี้ที่รอคอยนะคะที่เอาคุณอ๋อมอรรคพันธ์เนี่ยมาเล่นเป็นพระเอกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เบิร์ดหรือว่าป๋าเบิร์ดของเราเนี่ยเขาเคยเล่นเอาไว้แล้วดังมากจำได้สมัยก่อนเนี่ยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นี่ไง
เราก็จะเรียกแต่เจ้าซันเอ้ยน่ารักอ่ะ
เจ้าซัน โอ้ยน่ารักจริงๆสมัยนั้นแบบโอ้โหเรตติ้งดีมากนะคือทุกคนแบบไม่เรียกป๋าเบิร์ดและเรียกเจ้าซันเจ้าซันตลอดเล่นไว้ดีจริงๆคนนี้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วนะคะในเมื่อทำไว้ดีขนาดนี้วันนี้ที่รอคอยมารีเมคจริงๆก็ไม่ใช่รอบแรกนะหลายรอบแล้วด้วยค่ะมาถึงรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณอ๋อมเนี่ยเขายกหูโทรหาพี่เบิร์ดป๋าเบิร์ดขอคำปรึกษาหรือเปล่านะคะก็ต้องมาดูกันกับละครรีเมคเรื่องนี้นะคะว่าป๋าเบิร์ดจะว่ายังไงรวมถึงอัปเดตในเรื่องของคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
ค่ะ
กำลังเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวหลายอย่างเลยครับครับ
แต่ปีนี้บอกว่าพิเศษเวอร์เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับเวอร์เพราะว่าเราจะมีคอนเสิร์ตกันภายใน 3-4 เดือนข้างหน้านี้
ค่ะ
คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดคือเดือนตุลานะครับแล้วก็จะมียันไปถึงเดือนกุมภา
ค่ะ
จากนั้นก็จะเปิดอัลบั้มใหม่เลยครับคราวนี้นี่จะเป็นคอนเสิร์ตที่คือเราอยู่ในเขาจะได้ครบ 25 ปีพี่เบิร์ดใช่ไหมครับพี่เบิร์ดคราวนี้ครบ
ค่ะ
30 ปีแกรมมี่เพราะฉะนั้นในต่างคนต่างสาขาต่างวาระไม่ว่าจะเป็นร็อกก็จะมีของ มือขวาครับของพี่เบิร์ดก็จะมีประมาณ ขนนกกับดอกไม้ทั้งหลายแหล่
ดอกไม้
featuring ของทั้งตึกเลยครับ
สาวๆทั้งอัลบั้มใหม่แล้วค่ะพี่
อัลบั้มใหม่ก็น่าจะเป็นหลังจากกุมภาครับ
กุมภาปีหน้า
ครับเพราะตอนนี้กำลังทำ
นะ
อ๋อนี่ไง
เขา ใช่แล้วค่ะเขาก็บอกว่าอย่าเปรียบเทียบกันเลยดีกว่านะคะคุณเบิร์ดเขาบอกว่าคือเจ้าซานในเวอร์ชั่นของเขาเนี่ยก็จะมีอีก character ที่แบบว่าเหมือนเป็น character หนึ่งนะคะแต่ว่าเจ้าซานในเวอร์ชั่นใหม่อย่างคุณอ๋อมอรรคพันธ์นี่เขาก็อาจจะมีลีลาหรือว่า character อีกแนวหนึ่งค่ะก็อยากจะให้เปิดใจรับอย่ามีการเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ 30 ปีแกรมมี่ที่กำลังจะมีขึ้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ ก็แน่นอนเตรียมชมกันได้ แล้วก็รอผลงานอันนี้ชอบมากอยากฟังเร็วๆ
ค่ะ
ผลงานอาจจะออกมาเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่เบิร์ดหรือว่าป๋าเบิร์ดของเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าแนวจะเป็นแบบไหนจะสนุกสนานเหมือนเดิมไหมหรือจะเต้นอยู่
ค่ะ
อยากจะเห็นนะว่าป๋าเบิร์ดยังเต้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนเดิม
ถ้าเกิดให้เดานะ
นะ
แนวป๋าเบิร์ดต้องสนุกสนานอารมณ์ดีแล้วต้องเต้นเหมือนเดิมแน่เลยอ่ะ
pop dance อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เต้นให้รู้ว่าเป็นไงล่ะระดับชั้นเนี่ยยังเต้นได้อยู่
แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หน
เดี๋ยวอันนั้นูนี้ประมาณ
ขอตามไปดู
28 ปีที่แล้ว
หมอกจางๆและควัน
อันนั้นก็ประมาณ25 ปีที่แล้ว
ลิ้นกับฟันพวกไก่มาได้ทุกเพลงจริงๆละส่งบัตรมานะจะรีบไปดูเลย
นะขอเนียนๆน่ะ
ชอบมาก
มีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตคุณต่อ
มีอีกเหรอ
อันนี้นี่คุณต่อน่าจะได้บัตรแล้วใช่ไหม
ยัง
เอายังใช่ไหมคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักร้องสาวเสียงดีค่ะคนนี้ก็เลยมีคอนเสิร์ตนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยก็รอคอยคอนเสิร์ตของเธอค่ะสำหรับคุณใหม่เจริญปุระนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดตามอินสตาแกรมของเธอเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยไปอยู่เมืองนอกบ่อยมากเลย่
ไม่ได้ยังไม่ได้ ใช นะคะ
ไม่ค่อยจะได้อยู่เมืองไทยค่ะหลายคนก็เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยจะไม่มีงานในวงการบันเทิงให้เราได้เห็นได้ชมกันแล้วเหรอนะคะแต่ว่าเขามายืนยันแล้วว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตให้ได้รับชมกันจ้ะ
ใช่แล้วนะคะก็เป็น2คอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้นะคะก็มีการโปรโมทไปแล้วนี่คอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตมือขวาสามัคคี reunion อันนี้ที่ฉันน่ะอยากไปดูมากเพราะว่าแบบแต่ละคนน่ะคุณใหม่เจริญปุระอย่างเงี้ยนะพี่บิลลี่โอแกนอย่างนี้นะคะอย่างนี้ต้องลาออกเงี้ยไมโครอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนมีใครอีกอะ
ค่ะ ฉันชอบตรงนี้
ได้ทุกเพลง
คุณแหวนคุณแหวน
คุณแหวนทิติมาอย่างเงี้ย
ร้องเพลงอะไรแล้วนะร้องเพลงอะไรนะ
คนอุ้ยเจ็บกระดองใจ <laughs> ได้ทุกเพลงจริงๆอยากให้ร้องอันนี้คือมือขวาสามัคคี reunion อีกหนึ่งคอนเสิร์ตเขามี2คอนเสิร์ตนะคุณใหม่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เห็นชุดขาวๆเนี่ยจำได้ยุคนี้ฉันกันคอนเสิร์ต
ค่ะ เซเว่น
เซเว่นทุกคนจะใส่แบบว่าขาวแล้วก็ยีนมีคุณนัทมีเลียคุณนิโคเทริโอเอยคุณ
ใช่ คุณ
โอหาฤทัยก็อยู่ในนั้น
คุณแอมก็มี
ใช่ใช่คอนเสิร์ตเซเว่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเด็ดที่อยากดู
นะคะ ใช่ร้องยังไงนะ
อุ๊ยอย่า
อยากมีรักรักมันก็ไม่มา
เราได้หมดอะได้ทุกคนศิลปินรู้จักหมดทุกอัลบั้มต้องไป
เอาล่ะ มาเจอตัวคุณใหม่นะคะต้องให้เธออัปเดตถึงเรื่องราวคอนเสิร์ตสักนิดนึงค่ะ
ฐานะผู้หญิงด้วยกันนะคะใหม่เองก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเป็นการได้แบบว่าให้กำลังใจนะคะผู้หญิงด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้ว
อืม
power ของ woman เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอะไรที่เป็น
ครับ
strong power จริงๆ อย่างน้อยๆก็เป็นเพศแม่ละค่ะจริงๆไม่ได้ไปบ่อยก็คือ
อ๋อ
ตอนเสร็จคอนเสิร์ต 25 ปีใหม่ก็ไปหนึ่งรอบก็
ครับผม ครับ
คือพอทำงานหนักเราก็ไปพักหนึ่งเดือนเต็มพอมาล่าสุดนี่ใหม่ก็มาทัวร์7
ครับ
เดือนกว่าใหม่ก็รู้สึกแบบขอไปชาร์จแบตหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวกำลังจะมีคอนเสิร์ตมือขวา
อ๋อ โอ้
แล้วคอนเสิร์ตเซเว่นด้วยในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็สิงหาคมด้วย
อุ้ยเซเว่นอ่ะผมเกิดทันนะ
อีเลเว่นใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่
24 ชั่วโมงนะคะ
<laughs> เมื่อไหร่จะได้ดูในคอนเสิร์ตอย่างนี้พี่
กรกฎานี้มือขวาวันที่ 27 28 นะคะส่วนเซเว่นก็คงจะเป็นสิงหาคมนี้
ครับผม
วันที่ก็แถวๆเดียวกันเหมือนกัน 24 25
ครับผมนะอ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ใหม่ฝากโครงการดีๆอย่างนี้หน่อยละกันครับผม
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากโครงการดีๆไว้กับประชาชนชาวไทยทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าผู้ชายนะคะ จะร่วมมือร่วมใจไม่ได้นะคะ ผู้ชายก็ต้องคู่กับผู้หญิง แล้วใหม่เชื่อว่าจริง ๆ แล้วกำลังใจสำคัญมากนะคะ ก็อยากให้ช่วยเหลือสังคมคืนสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ห่วงใยสังคม Power Woman
อ๋อเขาไปร่วมงานคอนเสิร์ตกำลังใจด้วยก็ดีมากเลยเนาะแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อย่างที่บอก
นี่ ใช่แล้ว ค่ะก็เป็นมือขวาสามัคคีรียูเนียนนะเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะปลายเดือนคุณต๊อรีบไปหาบัตรซะนะ
27 28จำแม่นค่ะ
นี่แล้วได้บัตรหรือยัง
ยังเลย
เอาที่